สวัสดีครับ วันนี้พา FC มาชมนะครับ และมารู้จักกับ พืชสมุนไพรนะครับ เป็นพืชป่านะครับผม โน่นขึ้นอยู่เยอะแยะเลยครับผม นี่นะครับเขาเรียกว่าสาบเสือนะครับ ภาษาอีสานบางที่ก็จะเรียกว่า ใบกระสะนะครับผม เวลาที่เรามีบาดแผลนะครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับ มีบาดแผลสมมุติว่าโดนมีดบาดหรืออะไรบาดตามท้องไร่ท้องนานะครับ เราก็จะ ขยี้ขยี้นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวสมานแผลอย่างดีเลยนะครับผมตอนสมัยผมเป็น เด็กน้อยเนี่ยนะครับ เวลาถูกมีดบาดนี่ไม่ต้องวิ่งหา พลาสเตอร์ให้มันลำบากเลยครับ นี่คือใบสาบเสือนะครับ ใช้ น้ำยางของเขานะครับ ผมเป็นตัวสมานแผลอย่างดีนะครับผมนี่คือใบสาบเสือสมุนไพรแห่ง ป่าครับผม